สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดกันเรื่องของสีละกันนะคะ เป็นว่า จริงๆแล้วในการเลือกสีอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีภายนอกภายในนะคะ ก็คือเริ่มแรกเลยเนี่ยทุกคนพอพูดถึงเรื่องสีเนี่ยก็อาจจะนึกถึงความสวยงามก่อนอันดับแรกว่าฉันจะเลือกบ้านสีอะไรดีนะคะ เป็นการเลือกโทนมากกว่า ซึ่งโทนสีในท้องตลาดนะคะเขาก็จะมีเป็นเฉดสีนะคะให้เลือก อย่างสมมุติเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ อย่างอันนี้จะเป็นแบบโบชัวเฉดสี ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราอยากได้สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไปบอกที่ร้านสี เขาก็สามารถที่จะผสมสีเหล่านี้ให้เราได้ที่หน้างานเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นเฉดโทนแบบไหนเราสามารถเลือกแมทกันได้เลยภายนอกภายในนะคะ ทีนี้สิ่งที่มันมากกว่านั้นค่ะ มากกว่านั้นก็คือคุณสมบัติของสี ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า เอ้ย มันมีหลายยี่ห้อมากเลย ไม่ว่าจะเป็น Nippon Paint นะคะ กัปตัน ที โอ เอ นะคะ ไอ ซี ไอ หรือคือมันจะมีเยอะมาก ทีนี้เนี่ยก็เลยสงสัยว่า อ้าว แล้วเราจะเลือกสีได้ยังไง จริงๆแล้วในในร้านขายสีไม่ว่าจะเป็นไทยวัสดุโฮมโปรเขาก็จะมีสีค่อนข้างจะครบทุกยี่ห้อเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเราจะต้องเอ่อเลือกก่อนว่าเราอยากได้สีคุณสมบัติประมาณไหน เพราะว่าแต่ละยี่ห้อเขาก็จะมีจุดเด่นต่างกัน บางบางเอ่อบางยี่ห้อบอกว่าสี เอ่อกันความร้อนได้ เช็ดล้างได้นะคะ แอนตี้แบคทีเรียได้ ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยสีแต่ละสีเนี่ยค่อนข้างจะมีคล้ายๆกันนะคะ แต่บางสีหรือบางยี่ห้อเขาก็จะเพิ่มคุณสมบัติอะไรบางอย่างขึ้นมาให้กับให้กับสีของเขา ซึ่งเราก็ต้องไปเจาะแต่ละวัสดุ ทีนี้เอ่อพอดีว่าจะ ไปซื้อสีให้ลูกค้านะคะ ทีนี้เราไปเจอแคตตาล็อกอยู่ ก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะเป็นความรู้เหมือนกัน ที่จะเอามา ให้ทุกเอ่อทุกท่านได้ลองดูว่าถ้าเกิดเราไปซื้อสีเราจะ มีคุณสมบัติยังไง เราจะต้องดูยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ตัวสีนะคะ ทีนี้สีเนี่ยเราจะมีอยู่สองอันก็คือภายนอกภายในก่อน อันนี้จะเป็น exterior ก็คือภายนอกนะคะ ทีนี้สีทาภายนอกเนี่ยค่ะ อย่างอันนี้ยกตัวอย่างมันจะเป็นแคตตาล็อกของ Nippon Paint ละกันนะคะ อันนี้มันดูดูง่ายดีก็เลยเอออยากจะเอามาเป็นทิปความรู้ให้ดู เขาจะมีอยู่ด้วยกันนะคะ เจ็ดชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่ Weatherbond Flex Weatherbond Advanced นะคะ Color Shield Triple Shield ทรี in วัน นะคะ Hybrid Shield ซึ่งแต่ละอันนะคะ มันก็จะมีคุณสมบัติต่างกัน คุณสมบัติดูยังไงเนี่ยค่ะ ข้างล่างนี้จะเป็นตารางคุณสมบัติทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่ง คุณสมบัติแต่ละอันเนี่ยจะสามารถเอ่ออ่านได้จากโบชัวร์เลย หรือว่าบางทีเวลาไปที่ไปสอบถามเนี่ยเขาก็จะบอกว่า บางทีสีบางอันเนี่ยค่ะมันมีการใช้งานอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปี สีบางอันมีการใช้งานรับประกัน สิบห้า ปีขึ้นไปเลยว่ามันจะไม่ร่อนไม่ซีดไม่จางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถดูได้นะคะ อย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะ อย่างสมมุติว่า Weatherbond นะคะ Advanced หรือ Weatherbond Flex พวกเนี้ย เอ่อ เขาจะสามารถ มีอายุการใช้งาน สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ซึ่งเวลาเราเลือกสีนอกจากโทนสีที่เราชอบแล้วนะคะ ก็ต้องมาดูลักษณะฟิล์มสีค่ะ อันนี้มันก็จะมีด้านเคลือบเงากึ่งเงา และเราจะรู้ได้ยังไงว่าด้านผิวเป็นแบบไหนเคลือบเงาแบบไหนกึ่งเงาแบบไหน ที่ร้านสีค่ะ สามารถที่จะ มีผิวสัมผัสให้เราเลือกได้นะคะ ว่าผิวสัมผัสแต่ละอันเนี่ยมันมีสียังไง มันมีผิวเป็นยังไง อย่างอันนี้นะคะ สีสมมุติถ้าเราต้องการที่จะใช้ Weatherbond Advanced เนี่ย มันมีแค่ตัวเคลือบเงาแบบเนี้ยนะคะ เราก็จะต้องเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่น ถ้าเราเกิดอยากได้กึ่งเงา หรือว่าอยากได้ด้านนะคะ อันที่สองค่ะ ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ทีนี้วิธีดูนะคะ ก็คืออย่างใบไม้สองใบก็คือ excellent หรือว่าดีมาก ใบไม้ใบเดียวนี่คือดี นั่นหมายถึงว่ารักษาสิ่งแวดล้อมในระดับไหน หรือว่า ตัวสีส้มแล้วมีดาวคือดีมาก สีส้มธรรมดาคือดีนะคะ ดังนั้นเวลาเราขึ้นมาดูเนี่ยค่ะ ถ้าเราต้องการแบบ รักษาสิ่งแวดล้อมเยอะๆนะคะ แล้วก็ปลอดสาร ละกันละเออพวกปลอดสารระเหยเยอะๆ เราอาจจะต้องใช้อันนี้เลยก็คือ Weatherbond จะเห็นว่ามีใบไม้สองใบตรงนี้นะคะ ส่วนคุณสมบัติของสินค้าค่ะ คุณสมบัติของสินค้าเนี่ย มันก็จะมีที่เด่นๆเลยอย่างเช่นทนต่อรังสี ยู วี พวกนี้ก็คือเหมือนเขาทำคุณสมบัติสีภายนอกให้ทนต่อแดดมาอยู่แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นวงกลมแล้วก็มีดาวทั้งหมดเลย เห็นไหมคะ แล้วก็จะทนต่อมลภาวะ ทนต่อการความร้อน แล้วก็จะมีเรื่องของพื้นผิวฟิล์มสีทั้งหมดอย่างดีเลย อันที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ ป้องกันนะคะ คราบเกลือ ทนด่าง สีไม่อมฝุ่นเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีคุณสมบัตินะคะ สีไม่อมฝุ่นด้วย ทนต่อมลภาวะด้วย สีไม่อมฝุ่นด้วย แล้วก็ทนต่อรังสีความร้อนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าง สีสี่ตัวแรกเนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะมีคุณสมบัติที่ ค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็คือจะได้ตัวสีส้มแล้วก็ตัวดาวข้างในค่อนข้างเยอะนะคะอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติที่คุณสามารถไปดูได้นะคะ ที่ร้านสีแล้วก็ให้เซลล์อธิบายอีกที แต่ว่าคร่าวๆเนี่ยวิธีดูก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก่อนทาเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าระบบรองพื้นที่แนะนำนะคะ ก็จะมีสีรองพื้นอยู่ประมาณ สามสี่ ประเภทนะคะ ก็คือจะมีประสิทธิภาพสูงสุด ประสิทธิภาพสูงนะคะ แล้วก็สำหรับทาสีพวกปูนสด สาม วัน ก็จะมีทั้งหมด สาม หมวดแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการพื้น เอ่อ รองพื้นผิวปูนเก่าหรือปูนที่มีปัญหาเขาก็จะแนะนำตัว Excel อันนี้ ซึ่งจะเป็นทา เอ่อ รองพื้นตัวเดิมตัวเก่า ผืนผนังเก่านะคะ ซึ่งข้อมูลการใช้งานค่ะง่ายๆเลย สมมุติว่าเราอยากจะคำนวณว่าบ้านเราเนี่ยควรจะทากี่ใช้กี่แกลลอนกี่ตารางเมตร เขาจะมีสูตรคำนวณตรงนี้เลยค่ะ อย่างเช่นบอกว่า หนึ่ง แกลลอนนะคะ สีแกลลอนต่อหนึ่งรอบนะคะ หรือว่าตารางเมตรนะคะ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ ก็คือสองเที่ยวทานะคะ จำนวนเที่ยวที่ทา แล้วก็เขาก็จะมีจำนวนตารางเมตรทั้งหมดเลย แล้วก็จะเป็นจำนวนเที่ยว อันนี้เขาให้ต่อหนึ่งแกลลอนนะคะ หนึ่งแกลลอน หรือว่าหนึ่งรอบ ก็คือวงเล็บว่าเป็นหนึ่งตารางเมตรนะคะ ซึ่งเขาจะบอกมาว่าจำนวนปกติเขาจะจำนวนประมาณสอง สองรอบอยู่แล้วนะคะ ใช้พื้นที่ สี่ถึงสี่สิบห้า ตารางเมตร สมมุติว่าวันนี้คุณซื้อ เก้า แกลลอนไป คุณก็สามารถคูณออกมาเป็นตารางเมตรทั้งหมดที่จะทาได้ โดยไปเทียบกับปริมาณของบ้านที่จะทา แล้วเราก็จะได้คำนวณได้ว่าเราควรจะซื้อกี่ถังนะคะ อันนี้ก็คือจะสามารถเช็คได้เลย และของเขาก็จะมีสารเอ่อมีตรามอกให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นง่ายๆนะคะ เวลาที่เราจะคำนวณ เพราะว่าบางคนสงสัยว่า อ้าว แล้วฉันจะต้องเอ่อซื้อสีกี่แกลลอน ซื้อสีกี่ถังนะคะ บางทีแค่เก็บงานนิดเดียวต้องซื้อถังใหญ่ไหมอะไรเงี้ย เราสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งแต่ละสีแต่ละยี่ห้อเขาก็จะมีข้อกำหนดแบบนี้ นอกจากการ เอ่อทำเรื่องโทนแล้วก็ยังมีเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลง่ายๆนะคะ ที่เอาไว้ดูเรื่องของสีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูอีกอันนึงนะคะ ซึ่งจะเป็น เอ่อของ อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้เขาก็จะเป็นโบชัวเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของกัปตันพาราชิวนะคะ อย่างอันนี้เนี่ย ของเขาเนี่ย เอ่อบอกว่าคุณสมบัติเนี่ยไม่ได้กันแค่ ยู วี นะคะ แล้วเขาแต่เขายังกันทั้ง ยู วี ทั้งอินฟราเรดด้วยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยบอกว่าอินฟราเรดเนี่ยเป็นตัวหลักในการทำให้บ้านร้อน แล้วสีของเขาเนี่ยหรือว่า Cool Max เนี่ยมันสามารถกันรังสี ยู วี ได้แล้วมันยังกันอินฟราเรดได้ด้วยนะคะ เขาก็เลยจะโฆษณาว่าเนี่ยค่ะ มัน มัน anti ทั้ง เอ่อ ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ ยู วี ซี แล้วก็ตัว ไอ อาร์ นั่นก็คือ อินฟราเรด ก็คือจะเป็นคุณสมบัติโดดเด่นใน Coolmax ของพาราชิลยี่ห้อกัปตัน ดังนั้นค่ะ ถ้าเกิดใครชอบหรือว่าเน้นอะไรเป็นพิเศษนะคะ เราสามารถศึกษาเหล่านี้ค่ะได้จากได้จากโบรชัวร์หรือได้จากเว็บไซต์ หรือเราไปที่ไทยวัสดุหรือโฮมโปรก็ได้ อย่างโบรชัวร์เนี่ยได้มาจากไทยวัสดุ ซึ่งเซลล์เขาก็จะ present ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วเขาก็จะอธิบายแต่ละสีแต่ละยี่ห้อว่าเออแต่ละยี่ห้อมีจุดเด่นยังไงนะคะ แล้วก็เอ่อระยะการใช้งานเป็นยังไง ราคาเป็นยังไง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีตัวภาพให้ดูนะคะว่าเอ่อในส่วนของ แต่ละสีแต่ละถังเนี่ยมันลักษณะเป็นยังไงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของสีก็คร่าวๆประมาณนี้ ซึ่งเชื่อว่าทุกยี่ห้อเขาก็จะมีจุดเด่นแต่ละอันเหมือนกัน แต่ว่าวิธีการดูวิธีการเลือกใช้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเน้นในเรื่องไหนเป็นหลักนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องสีเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ